สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกันพี่ใหญ่จีนมาแล้วจับมือ4ชาติอาเซียนลุมถึงเขมรสมาชิกออสตาวาเคลื่อนไหวนำเรื่องเข้าที่ประชุมสหประชาชาติเตรียมคว่ำบาตรกัมพูชาเชื่อแล้วว่าเขมรโง่จริงเอาคลิปจากสเปนมาอ้างว่าเป็นไทยเหลือจะเชื่อเขมรแถไปดื้อๆคลิปเขมรวางระเบิดอ้างไทยจัดฉากรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับ เริ่มต้นจากข่าวนี้ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เงียบจนคนสงสัยอะไรครับว่าจีนจะไม่ทำอะไรเลยหรือลูกน้องในสังกัดของจีนอย่างเขมรแปรพักไปอยู่กับทางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าจีนกำลังจะเอาคืนเขมรท่านผู้ชมครับห้าวดีนักจะมอบท่าเรือให้กับสหรัฐเหรอนะฮะจีนเคลื่อนไหวแล้วหลังจากที่จีนเองเนี่ยเคลื่อนพลมาติดชายแดนของไต้หวันท่านผู้ชมครับโอ้โหทหาร 500,000 นะตรงนั้นเองเนี่ยของจีนถือว่าเป็นการเคลื่อนพลครั้งใหญ่เหมือนกันท่านผู้ชมเพื่อกดดันให้กับทางไต้หวันเนี่ยนะฮะมอบท่าเรือให้หลังจากที่เขมรแปรพักไปอยู่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่คาดว่าจะให้สหรัฐเองเนี่ยใช้ท่าเรือเลียมเพื่อสกัดกั้นจีนนะครับไม่ให้ขยายอิทธิพลซึ่งทะเลจีนใต้ตอนนี้ก็กำลังเดือดท่านผู้ชมครับเวียดนามเองก็ไม่พอใจเขมรเอามากๆเพราะเมื่อไหร่ที่สหรัฐเข้ามายุ่งในทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับจีนเขาก็จะไม่ยอมทันทีแต่พี่ใหญ่อย่างจีนเองไม่ต้องลงมือเองครับเพราะว่ามีลูกน้องเยอะไม่ว่าจะเป็นเวียดนามแล้วก็ลาวท่านผู้ชมครับพี่จีนบอกแค่นี้ก็สามารถกดเขมรได้แล้วหลังจากที่เราสงสัยกันมาสักพักนะครับว่าเอ๊ะกระทรวงการต่างประเทศของไทยของเราเนี่ยเอ๊ะไปจับมือกับเขมรเนี่ยได้อย่างไรที่อานหนิงล่าสุดนะครับเอกอัครราชทูตจีนออกมาโพสต์ผ่านเพจเรียบร้อยก็เลยทำให้เราเข้าใจนะครับว่าอ๋อตอนนี้เองเนี่ยท่านผู้ชมครับจีนกำลังจะกดดันเขมรในเรื่องของการปราบสแกมเมอร์ให้กับไทยท่านผู้ชมครับเอางานนี้โดยนายหวังอี้ครับได้กล่าวว่าจีนลาวไทยซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันของเมียนมาตามรายละเอียดของเนื้อหาก็ได้ไล่เป็นฉากๆไปนะครับพูดถึงเมียนมาพูดถึงลาวนะครับแล้วก็มาสรุปว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศทั้ง4ฝ่ายได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับความร่วมมือในเรื่องของการปราบอาชญากรรมข้ามชาติโดยนายหวังอี้ชี้ว่าการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาตินั้นเกี่ยวพันโดยตรงด้วยความปลอดภัยและความสงบสุขของประชาชนเป็นภารกิจที่ทั้ง4ประเทศให้ความสำคัญร่วมกันจำเป็นจะต้องผนึกกำลังร่วมกันรับมือเขาได้กล่าวว่าตั้งแต่หารือครั้งก่อนทั้ง4ฝ่ายได้ร่วมมือกันเสริมสร้างการควบคุมตามชายแดนซึ่งประสบผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติอย่างไรก็ตามสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคยังคงไม่น่าไว้วางใจจำเป็นจะต้องเดินหน้าร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดทั้ง4ประเทศเพื่อส่งเสริมพัฒนาเชิงโครงสร้างและการบริหารการจัดการสังคมบูรณะความมั่นคงกับการพัฒนาปรับปรุงเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่อย่างต่อเนื่องและกำจัดเอื้อผลประโยชน์ต่อการเติบโตของอุตสาหกรรมผิดกฎหมายอย่างธุรกิจสีเทาทั้ง4ฝ่ายจะเห็นพ้องเดินหน้าส่งเสริมความร่วมมือในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งปราบอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆ รวมถึงการพนันออนไลน์ การฉ้อโกงทางคมนาคม การค้ายาเสพติดและอาวุธ ตลอดจนถึงการค้ามนุษย์ เพื่อร่วมกันธำรงถึงสันติภาพและความสงบสุขของภูมิภาค เมืองตายแน่เขมรเมืองตายแน่ๆ หลังจากที่เขมรไม่ยอมรับ 2 ข้อของเรานะครับ คือข้อ1เนี่ยในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ไทยของเราก็ยื่นเรื่องไปทางฝั่งของ UNSC หรือ ทางฝั่งของอนุสัญญาออตตาวานะครับที่กรุงเจนีวา ซึ่งตอนนี้ก็กำลังทำเรื่องนะครับต่อไปเรื่องของการประชุมต่อไปนะครับ ส่วนข้อ2เนี่ยท่านผู้ชมครับในเรื่องของการปราบอาชญากรรมแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับไทยของเราไปจับมือกับจีนกับลาวและเมียนมาท่านผู้ชมครับ กดดันเขมรในเรื่องนี้ท่านผู้ชม งานนี้เขมรไม่รอดแน่ๆจีนพร้อมกระทืบเขมรให้จมดินเลยครับซึ่งคุณหวังอี้เนี่ยไม่ธรรมดา เป็นสมาชิกกรมการเมืองพรรคคอมมิวนิสต์จีน และรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับถ้าพี่ใหญ่ได้เอ่ยปากมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับคนที่ขนลุกตอนนี้นะครับคงเป็นฮุนเซนละฮะท่านผู้ชมซึ่งการประชุมครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการหารือกันแบบไม่เป็นทางการนะฮะระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับที่เมืองอานหมิงมณฑลยูนานนะฮะท่านผู้ชมครับนั่นก็เท่ากับแสดงว่ามันเป็นเรื่องที่เร่งด่วนจริงๆนะฮะท่านผู้ชมเรื่องราวต่อมานะครับไปพูดถึงเรื่องราวที่เราเองเนี่ยนะครับได้ต้อนรับคณะทูตเป็นครั้งที่2นะฮะท่านผู้ชมครับครั้งนี้มาเยอะกว่าเดิมก็คือ33ประเทศในการลงพื้นที่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับให้ทางคณะทูตเนี่ยนะครับไปดูสถานที่จริงที่เกิดเหตุจริงแล้วก็ทุ่นระเบิดจริงนะครับถือว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะครับสำหรับการเชิญทูตมาดูหลักฐานที่เห็นคาตาในครั้งนี้โดยเฉพาะสมาชิกออสตาวาที่ได้มาเห็นของจริงแล้วว่าเขมรเนี่ยนะครับได้ละเมิดอนุสัญญาออสตาวาอย่างไรกันบ้างซึ่งเห็นคาตาเรียบร้อยนี่คือหลักฐานที่ชัดเจนมากๆนะครับรวมถึงทางฝั่งของ UNSC ด้วยนะครับที่เราเชิญมาก็ถือว่าเราเองได้เปรียบนะครับในเรื่องของข้อมูลข่าวสารเราเอาความจริงเข้าสู้ความจริงใจของเราไม่แพ้อยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าดูจากปฏิกิริยาของทูตทั้ง33ประเทศแล้วเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็อินกับข้อมูลที่เราเนี่ยมอบให้นะฮะท่านผู้ชมหลังจากนี้ไปเนี่ยหลายคนถามนะครับว่าจะยังไงต่อก็ต้องรอนะครับในเรื่องของการประชุมครั้งต่อไปสำหรับอนุสัญญาออตตาวานะครับสำหรับสมาชิกทั้ง165ประเทศนะครับที่ตอนนี้ญี่ปุ่นเป็นประธานนะครับเราจะมีการประชุมครั้งที่22นะครับซึ่งเรื่องนี้แหละมันจะทำให้สมาชิกออสตาวาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในเรื่องของการตัดงบประมาณของเขมรนะครับที่ได้งบประมาณไปทุกปีนะผู้ชมครับในการไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยปีละ 1,000 ล้านซึ่งถือว่าเป็นการโกง UNDP ที่เขานำมาให้ CMAA ของเขมรให้ไปกู้ระเบิดแต่เขมรเองเนี่ยเอาไปสะสมระเบิดนะครับซึ่งมันผิดอนุสัญญาออสตาวาถือว่าผลบวกอยู่ที่ทางฝั่งไทยของเราท่านผู้ชมครับเพราะว่าหลักฐานเนี่ยมันมัดแน่นเหลือเกินทางฝั่งของเขมรถึงแม้ว่าล่าสุดนี้นะครับสื่อของเขมรจะออกมาปฏิเสธอย่างเป็นทางการกับคลิปวิดีโอ ที่ทหารเขมรนั้นวางระเบิดแล้วครับก็ต้องบอกว่าแถไปดื้อๆฮะตามสันดานตามคาดเลยครับที่เราเองเนี่ยเคยบอกกล่าวกันไว้ว่ามันไม่ยอมรับหรอกครับนะถึงแม้ว่าจะมีหลักฐานมัดตัวมันขนาดนี้ ล่าสุดนะครับโฆษกองค์การปฏิบัติการทุ่นระเบิดและการช่วยเหลือเหยื่อของกัมพูชาหรือว่า CMAA นะฮะปฏิเสธวิดีโอของกองทัพที่เผยแพร่นะครับกล่าวหาว่าทหารกัมพูชาเนี่ยลักลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ตามแนวชายแดนโดยอ้างว่าเป็นการจัดฉากนะครับดูมันแถครับโอ้โหมันแถไปได้หมดนะฮะท่านผู้ชมสื่อใหญ่ของกัมพูชานะครับอย่างคาเมไทม์ได้ออกมารายงานว่ากัมพูชาได้ปฏิเสธวิดีโอที่ถูกเผยแพร่โดยกองทัพไทยซึ่งกล่าวหาว่าทหารของกัมพูชาลักลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ตามแนวชายแดนที่ยังมีข้อพิพาทโดยยืนยันว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวนั้นถูกจัดฉากขึ้นเพื่อหลอกลวงสาธารณะวิดีโอที่ฝ่ายไทยได้เผยแพร่นั้นถูกเตรียมขึ้นมาเพื่อโยนความผิดให้กับกัมพูชาในรองโกศลโฆษกองค์การปฏิบัติการทุ่นระเบิดและการช่วยเหลือเหยื่อกัมพูชา CMAA ได้กล่าวนะครับว่าพวกเขาได้กล่าวหาว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่แต่จริงแล้วมันเป็นการจัดฉากกัมพูชายืนยันอย่างชัดเจนว่ากัมพูชาไม่ได้วางระเบิดและจะไม่วางทุ่นระเบิดใหม่ตามแนวชายแดนเพราะกัมพูชาเป็นภาคีของสนธิสัญญาออตตาวาหรืออนุสัญญาห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลสื่อกัมพูชายังอ้างอีกนะครับว่าผู้สังเกตการและผู้เชี่ยวชาญหลากหลายชี้ว่ามันไม่สอดคล้องกันหลายประการในเรื่องของความจริงนะครับความน่าเชื่อถือของวิดีโอเช่นสภาพการถ่ายไม่สมจริงการกระทำของบุคคลในคลิปวิดีโอนั้นไม่แสดงถึงความระมัดระวังตามการปฏิบัติทางการทหารจริงการจับอุปกรณ์ดูไม่เชี่ยวชาญท่านผู้ชมครับไม่อ่านต่อแล้วผมรับไม่ได้นะฮะกับสิ่งที่มันแถนะเชื่อไหมว่าผมอ่านข่าวเขมรทีไรแม่ประเทศนี้เหมือนมันมาจากนอกโลกมันไม่ใช่คนมันเหมือนพวกมนุษย์ต่างดาวที่ย้ายมาอยู่ในโลกใบนี้แล้วมีความคิดที่สวนเลนกับมนุษยธรรมของคนน่ะไม่มีจิตใต้สำนึกไม่มีจริยธรรมไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไม่มีหาอะไรเลยมันเหมือนพวกที่ไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้มาจากดาวอื่นแล้วมาอาศัยโลกอยู่ประเทศบ้าอะไรวะไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมโลกเลยคือหลักฐานของเราที่งัดออกมามันบอกปลอมหมดนะครับแต่ของมันถูกนะฮะเอาไปดูคลิปนี้ท่านผู้ชมครับมันไปเอาคลิปจากสเปนมาอ้างว่านะครับผู้ต่างชาติไม่พอใจประเทศไทยมันเอาคลิปของสเปนมาหลอก ให้คนภายในประเทศของมันเชื่อท่านผู้ชมครับแล้วก็ลามไปถึงทั่วโลกด้วยมันคิดว่าทั่วโลกโง่นะฮะท่านผู้ชมซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นในวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับที่ประเทศสเปนเมื่อสสลูอิสอากิเลขว้างยางรถยนต์ใส่รัฐมนตรีกระทรวงการสื่อสารท่านผู้ชมครับมันไปเอาคลิปนั้นมาบอกว่าทูตที่มาที่ประเทศไทยของเราเนี่ยไม่พอใจเราแล้วไปเชื่อมโยงกับจุดบ้านจานที่เราเอายางรถยนต์ไปขวางทางไว้เนี่ยผู้ชมครับเอามาอ้างว่าเนี่ยทูตต่างประเทศเอายางตรงนั้นน่ะมาขว้างใส่ไทยของเรา ทั้งๆที่จริงแล้วเรื่องราวนี้นะครับมันเป็นเรื่องราวระหว่างการประชุมสสจากพรรคคาบาวที่ได้หยิบยางรถยนต์ขึ้นมาซ่อนเอาไว้ใต้โต๊ะเนี่ยก่อนที่จะขว้างลงบนโต๊ะตามภาพเนี่ยท่านผู้ชมครับนะฮะสมาชิกสภาจากพรรคคาบาวครับ และเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการสื่อสารที่กำลังประชุมกันอยู่ยางรถยนต์นะครับกระดอนไปโดนสิ่งของหลายอย่างบนโต๊ะนะครับรวมถึงอุปกรณ์โทรศัพท์แท็บเล็ตของรัฐมนตรีซึ่งเขาเองก็ได้หยิบยางรถยนต์นั้นขึ้นมาด้วยมือของเขาเอง เวลามันสร้าง fake news ขึ้นมาเนี่ยท่านผู้ชมแล้วมันเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันไม่ละอายกับสิ่งที่มันทำเลยเขมรน่ะ มันไม่ละอายเลยถึงแม้ว่าชาวโลกจะมองมันอย่างไงก็ตามแต่กูจะทำแบบนี้จะทำไม แล้วทำอะไรกูได้ คือมันหน้ามึนมากต้องใช้คำนี้ว่าหน้ามึนจริงๆนะฮะท่านผู้ชมครับ ผมไม่มีคำพูดไหนที่จะแรงไปมากกว่านี้แล้วท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะ ไม่ไหวจริงๆท่านผู้ชม คือเราจะต้องมาทำข่าวแก้ข่าวมันอยู่เนี่ยกับข่าวปัญญาอ่อนมันนะครับ คือกลัวคนทั้งโลกว่าจะไม่เข้าใจซึ่งมันมีจริงๆนะ ท่านผู้ชม ต่างชาตินะครับก็เข้าใจว่าเราเองเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆก็มี โอ้โหเหลือจะเชื่อเหมือนกันโลกใบนี้มันยังมีคนโง่อยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชม EP นี้มีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะฮะท่านผู้ชมครับยิ่งอ่านข่าวไปในยิ่งขึ้นไปเรื่อยเลยผมนะเดี๋ยวจะพาไปดูข่าวดีๆกันบ้างท่านผู้ชมครับสำนักข่าวอัลจาซีร่านะครับรวมถึงรอยเตอร์ได้ลงข่าวในเรื่องราวของไทยของเราเนี่ยนะครับว่าเขมรได้วางทุ่นระเบิดทำให้ไทยเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็มีการโพสต์รูปเครื่องยิงจรวด BM21 ของเขมรนะครับส่วนทางฝั่งของรอยเตอร์ก็ ลงข่าวไปเมื่อ2วันก่อนนะครับโดยอ้างในเรื่องของโฆษกกองทัพบกนะครับพลตรีวินไทยสุวารีว่าเหตุการณ์ดังกล่าวพิสูจน์ว่ากัมพูชาได้ละเมิดข้อตกลงการสงบศึกและละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศรวมถึงอนุสัญญาออสตาวาที่ห้าม การวางทุ่นระเบิดนะครับอย่างน้อยๆ สื่อใหญ่ของโลกสื่อยักษ์ใหญ่อย่างรอยเตอร์นะครับและรวมถึงสื่อของอัลจาซีราก็พูดไปในทางที่นะฮะตรงกันกับสิ่งที่เรารายงานให้กับโลกได้รู้นะครับซึ่งอาทิตย์หน้าเนี่ยท่านผู้ชมครับทางฝั่งของกองทัพบกก็จะเชิญรอยเตอร์ครับรวมถึงสื่อยักษ์อย่างAFP แล้วก็ EX นะครับท่านผู้ชม ลงพื้นที่ด้วยนะฮะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับหลังจากที่เขมรเองเนี่ยไปเอาสื่อกะโหลกกะลามาท่านผู้ชมครับเราเนี่ยของจริงสื่อจริงนะครับและเป็นสื่อยักษ์ใหญ่ของโลกที่ได้รับการยอมรับในเรื่องของคุณภาพนะครับความเถนตรงนะฮะอย่างรอยเตอร์เอง AFP เองเนี่ยถือว่าได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมากนะฮะจากทั่วโลกท่านผู้ชมครับเอาลงมาพื้นที่ไทยของเรานะครับสำหรับการรายงานข่าวที่ถูกต้องให้ทางทั่วโลกนั้นได้รู้กันนะครับว่า นะฮะเขมรเนี่ยมันเลวทรามแค่ไหนในเรื่องของการมันบิดเบือนข่าวนะฮะท่านผู้ชมครับ EP นี้ผมมีข้อมูลมาบอกกล่าวกันในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิป อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ให้กำลังใจแนวหน้ากันต่อไปนะครับสถานการณ์ยังตึงเครียดไม่รู้ว่าจะเกิดศึกกันตอนไหนก็ต้องให้กำลังใจกันต่อนะฮะ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ